การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลที่ไปจังหวัดสระแก้วครับไปรับฟังรายงานการปฏิบัติงานตามแนวชายแดนพร้อมกับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยดูแลประชาชนในช่วงที่มีเหตุปะทะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสวมชุดเกราะลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ไปรับฟังการรายงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในแนวหน้า รวมถึงให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างใกล้ชิด โดยนายกขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันบูรณาการทำงานเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนทั้งด้านความปลอดภัยการดูแลชีวิตและทรัพย์สินตลอดจนการอำนวยความสะดวกและการเยียวยาเบื้องต้น ด้านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยถึงกระแสข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะการขุดคูเหล็กในพื้นที่ชำรากจังหวัดตราดโดยบอกว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงทราบว่าการดำเนินการนี้ของฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นการปฏิบัติภายในพื้นที่ของกัมพูชาเองและไม่ส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของประเทศไทยทางนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการยั่วยุหรือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่อย่างใด โดยสถานการณ์โดยรวมถือว่ายังสงบเรียบร้อยดีนะครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน